เรื่องนี้เป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของความทุกข์ที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้ เรื่องความทุกข์สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นยังไงนะครับ ลองฟังดูนะครับ สามีภรรยาคู่หนึ่งคืนนี้น่าจะนอนหลับ ปรากฏว่าไม่นอนครับ สามีเดินวนรอบรอบรอบเตียงไม่ยอมหลับนอน ภรรยาสงสัยมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น เที่ยงคืนก็แล้วตีหนึ่งก็แล้ว นี่ปาเข้าไปประมาณตีสองแล้ว เขาก็ยังไม่ยอมนอนอีก ภรรยาสงสัยเลยถามสามีว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคืนนี้เธอไม่ยอมนอนหลับ สามีท่าทางมีกังวลครับ เริ่มต้นก็จะไม่บอกเหมือนกัน ถูกภรรยาคะยั้นคะยอมมากๆเข้า ก็เลยต้องบอกว่าที่นอนไม่หลับเนี่ยเพราะว่ามีนัดสำคัญ วันพรุ่งนี้นัดผู้จัดการแบงค์ไว้ เงินประมาณ 3 ล้านบาทที่ต้องหาไปให้ผู้จัดการแบงค์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราหาไม่ได้ มันลำบากใจมากเลย เพราะถ้าหาไม่ได้เนี่ยพรุ่งนี้ผู้จัดการแบงค์คงเอาเรื่องเราได้แน่ ภรรยาก็เลยบอกไปนอนซะ มันหาไม่ได้เนี่ยมันก็หาไม่ได้ มันไม่มีประโยชน์หรอกก็ไปนอนซะ สามีบอกไม่ได้ มันซีเรียสมันเครียด นอนไม่หลับ ภรรยาก็บอกมานี่เอาโทรศัพท์มา เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง และแล้วภรรยาก็หมุนโทรศัพท์ครับ ไปหาผู้จัดการแบงค์และก็บอกผู้จัดการแบงค์ว่าดิฉันเนี่ยเป็นภรรยาของคุณทรงพล ตอนนั้นประมาณสักเกือบตีสามแล้วนะครับ ปรากฏว่าผู้จัดการแบงก์ก็ตกใจว่าเอ๊ะโทรมาทำไมตอนตีสาม ภรรยาคุณทรงพลก็โทรหาผู้จัดการแบงก์แล้วว่าผู้จัดการ คุณทรงพลเนี่ยเป็นหนี้คุณ3ล้านใช่ไหมพรุ่งนี้เขาจะเอาเงินไปคืนคุณใช่ไหม3ล้าน ให้รับรู้ไว้เลยนะพรุ่งนี้สามีฉันจะไม่ไปพบคุณ และเขาก็จะไม่เอาเงินไปคืนคุณด้วย เพราะเขาหาไม่ได้ พอฟังจบคุณคิดว่าความทุกข์ตอนนี้ตกอยู่กับใครครับ และแล้วสามีภรรยาคู่นี้ก็นอนหลับสบาย เพราะทุกข์ทั้งหมดตกไปอยู่ที่ผู้จัดการแบงค์ถูกต้องแล้วครับ ผู้จัดการแบงค์กลุ้มเลยครับตอนนี้นอนไม่หลับแล้วครับ เพราะว่าลูกค้ารายสำคัญนัดว่าจะเอาเงิน3ล้านมาคืนแบงค์ปรากฏว่าโทรมากลางดึกไม่คืน มึนแล้วครับตอนนี้ และแล้วผ่านไปเกือบตีสี่ผู้จัดการแบงค์นึกได้ครับ โทรกลับไปที่บ้านคุณทรงพลครับ แล้วก็ได้ผลครับ เพราะภรรยาคุณทรงพลรับสาย ภรรยาคุณทรงพลก็บอกผู้จัดการแบงค์คุณโทรกลับมาทำไม ไม่รู้เหรอว่ายังไงเราก็ไม่คืนเงินคุณ ผู้จัดการแบงค์บอกทราบครับ ทราบดีครับ ว่าพรุ่งนี้เนี่ยสามีคุณไม่เอาเงินมาคืนเราแน่ แต่คุณไม่อยากรู้เหรอครับ ว่าเพราะอะไรสามีคุณถึงไม่เอาเงินมาคืนแบงค์และเพราะอะไรสามีคุณถึงเอาเงิน3ล้านไปใช้จนหมด ภรรยาก็เริ่มสงสัยไหมครับ และเพราะอะไรล่ะคะอ๋อผมว่าเรื่องนี้ง่ายนิดเดียวคุณน่าจะลองไปถามเลขาหน้าห้องสามีคุณดูนะ ว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาถึงไม่เอาเงินมาคืนแบงค์คุณคิดว่าตอนนี้ความทุกข์ตกอยู่กับใครครับ แน่นอนครับทั้งคู่คงนอนไม่หลับกันอีกนานเลยนะครับฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าเรื่องของความทุกข์จริง ๆ แล้วมันเคลื่อนที่ได้ครับ อย่าไปทุกข์มันครับเพื่อนนักขาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา อย่าได้กังวลครับ อย่าได้เครียดกับมัน สบายๆครับ เดินหน้าต่อไป ใครจะปฏิเสธ ใครจะตอบรับ เดินหน้าต่อไปครับ และทำใจสบายไม่ต้องเครียดกับมัน ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนครับ